ครับขณะนี้ 7:40 น.สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ ก็พระคุณเจ้า ท่านบิณฑบาตนะครับ คุณเจ้าท่านบิณฑบาต เช้านะครับ สาธุครับผม นะครับพระคุณเจ้าท่านบิณฑบาตเช้านะครับ ท่านน่าจะอาพาธนะครับเนาะ ท่านขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับบิณฑบาตนะครับ ก็มีญาติธรรมที่ท่านมารอ กราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นนะครับ ได้ ตักบาตรใส่บาตรนะครับเนาะ เอาบุญสองต่อนะครับ บุญกับหลวงตาแล้วก็ได้ ตักบาตรเช้านะครับพระเจ้า แล้วก็ได้ถวายสิ่งของหลวงตาบุญชื่นนะครับ จุดนี้หมู่บ้านจะห่างครับจะทำ เป็นไร่เป็นสวน สวนอ้อยครับทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับ ครับข้างหน้านี้ก็เป็นหมู่บ้านบ้านเนินสิริมงคลนะครับ ขับออกจากบ้านผาแรดแล้วก็ เข้าสู่บ้านเนินสิริมงคลนะครับอยู่ข้างหน้านี้นะครับ ครับด้านหน้านี้ญาติธรรมจะเยอะนะครับ สาธุสาธุครับ สวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ จุด เลยทำก็จะเยอะนะครับ จับน้ำไปก่อนนะครับ
รอนี่แล้วพอตัวไป
วางโทรศัพท์พนมมือนะครับ สาธุสาธุครับผม จับน้ำไปก่อนนะครับ สาธุสาธุครับผม จักอยู่ไสดอกคุณแม่น่าจะบ่ได้ดอกคือ
แตงย่างดีเนาะ
บ่
30ชุดผุดเอามาให้
บ่ที่มีผักนำบ่
นี่ละผักบัวบองทอดปลา
อ๋อแสดงว่าผมได้อยู่อันนึงอยู่
นี่ข้าวเหนียวพร้อมเป็นเดียวกันนั่นแหม
เป็นชุดแม่นบ่คุณแม่
แม่น
แต่มันบ่มีข้าวเหนียวเด้
มีอันนี้มีข้าวเหนียว
บ่ โอ้ คุณแม่บอกว่า
มีแก้วบองมีผักลวกก็มี ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
แตงไห้
อ๋อ เอาไปจักชุดนะคุณแม่
30
เอาไป30ชุด
จ้า
มื้อเช้านี่นะ
จ้า วันนี้สิย่างน้ำหลวงพ่อไปฮอด ตามกำลังเนาะฮอดใส่ก็ได้เนาะ
ครับผม
มากเลยมาเจอคนอีสาน
ไปซ้ำคุณแม่ไปได้เนี่ย
จ้าไปทำเข้าไปได้เนาะ
ครับผม
ยายอยู่ใส่
ผมตามตลอดครับ
เนี่ยบ้านอยู่นั่นมาคาเนี่ยตะเก้าก็อยู่อุดรนั่น
ผม4 ปี ผมมากับหลวงตา4 ปีละปีนี่แหละครับ
โอ้ติดตามอยู่
ผมจิตท้ายหลวงตาในช่วงที่ผมหลวงตาธุดงค์ไหม ช่วงท่านผู้ใดธุดงค์ผมก็ไปเฮ็ดงานผมอยู่บ้านนะครับบ่ได้มาตลอดแต่ช่วง ธุดงค์ครับ ช่วงธุดงค์นี่สิย่างของหลวงตาตลอด
ปีไหนศาสตร์ไหนสิพ่อหี
<laughs> ครับคุณแม่บอกว่าทำผักลวกแจ่วบอง ไปตักบาตรเช้าเมื่อเช้า30 ชุดนะครับเนาะว่าท่านถามว่าผมได้หรือเปล่า น่าจะได้อยู่ถุงหนึ่งนะครับ นี่ หลวงตาท่าน เดินไวมากนะครับญาติธรรมนะครับ <laughs> แม่จะร่วมเดินด้วยนะครับ
มาเนี่ยสิไปแม่บ้านยายนี่ แม่บ้านยายไก่ แล้วชวนมาอันได้ติ๋มไปส่งหลานก็ได้มาพี่เลยเนี่ยยายเรื่องคอย ได้ติ๋มไปส่งหลานอันบ้านสัก
นี่คือบรรยากาศด้านหลังนะครับญาติธรรมที่ถ่ายให้ญาติธรรมรับชม นะครับ
ได้อย่าไป
นะครับเก็บภาพบรรยากาศด้านหลังให้ญาติธรรมของเราได้รับชมกันนะครับ
ไปยัง
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ